สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูป หกจุดห้า นิ้วบวกสี่ นิ้ว จะเป็นรุ่น หกห้าสี่เจ็ดสอง บี ทางร้านยังแถมฟรีสายลำโพง สอง เมตรไปให้ลูกค้า สอง เส้น หน้าดอกลำโพงสามารถกันน้ำได้ ตัวตู้จะทำจากไม้พาร์ติเกิลหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ ด้านหลังของตู้ลำโพงจะมีแถบลำโพงบวกลบไปให้ลูกค้า สอง ตัว ลูกค้าสามารถนำสายลำโพงมาเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าของตู้ลำโพงจะมีท่อลมไปให้ลูกค้า สอง ตัวนะคะทำให้เสียงออกอย่างชัดเจนจำนวนวัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ กำลังขับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย วัตต์ ค่าโอห์ม สี่ โอห์ม ความเร็ว หนึ่งร้อยหก เดซิเบล ขนาดของตัวสินค้าจะกว้างอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง สี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ลึก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมนะคะเสียงกลางเบสแหลมดังชัดเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ